ผมจรรอนแรมจากลุ่มน้ำมูล ทิ้งกลิ่นดอกคูณเพราะความรู้น้อยต่ำต้อยเพียงดิน เอาเสียงสวรรค์สร้างสรรค์ด้านศิลปิน เป็นนักร้องลูกทุ่งพลัดถิ่น หากินอยู่กับเสียงเพลง ขอแฟนเห็นใจผมด้วยสักคน ไอ้หนุ่มหน้ามนนักร้องคนจนจะกล่อมบรรเลง ยามไหนมีรักสุขนักเมื่อรับฟังเพลงจากกล่อมขวัญแม่สาวแก้มปลิง ร้องเพลงเบาๆข้างหู เพลงนี้ผมร้องจากใจฝากมา จากลมลูกทุ่งท้องนาพี่ป้าน้าอาช่วยโปรดอุ้มชู ลูกทุ่งคนยากฝากให้คุณอุ้มชู หากคุณเปลี่ยวใจไร้คู่เชิญยอดพระทูฟังเพลงหวานหวาน เสียงเพลงบรรเลงขับกล่อมยามเหงา วิวแววแผ่วเบาแม้ยามคุณเศร้าก็จงชื่นบาน ยามไหนบนมองจะร้องกลับควันดวงมานฝากเพลงลอยตามลมถึงบ้าน หลับฝันถึงผม สักนิด วาซานฝากด้วยนะครับบ่าววีนะจ๊ะวาซาน